อาชวินฟาร์มไก่บ้านนะครับ ผมจะพามาเบิ่งการเลี้ยงไก่แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ด้านหลังคอกไก่เขาเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ก็จะมีแบ่งพื้นที่นะครับ ไว้เฮ็ดคอกให้ห่างจากสระน้ำประมาณจัก 15 ถึง 20 เมตรนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ปลูกต้นไม้นะครับ มีแนวต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นร่มเงานะครับ แล้วก็สองนะครับ ให้มันมีผลผลิตพร้อมนะครับ ซึ่งผมเองก็ยอดฮิตนะครับ ปลูกต้นไม้ริมสระมันก็หนีบ่รอดบักพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะครับ เตี้ยบ่เตี้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีอีกนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยข้อดีของการปลูกกล้วยข้างคอกไก่ก็คือ เขาสามารถเอาต้นมันไปสับให้ไก่กินได้นำนะครับ เอาไปผสมกับฮำนะครับ แล้วก็มีอ้อยนะครับ อ้อยนี่เป็นอ้อย เขาเรียกว่าอ้อยหวานนะครับ นี่นะครับ ก็อ้อยก็เอาไปสับให้ไก่ได้นำนะครับ ถ้าเขามีเครื่องสับนะครับ ถ้าให้เอามือสับผมก็บ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมนะครับ เตี้ยนะครับ นี่นะครับ เอามือจับให้เบิ่งนะครับ เตี้ยนะครับ ก็เพิ่งเป็นลูกปีแรกนะครับ พอปลูกบักพร้าวหลังคอกไก่ก็ต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มันก็จะ บักพร้าวมันมักเค็มๆนะครับ มันก็จะงามนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ ก็มีบักม่วง มีเกาะ มีกล้วยนะครับ มีร่มไม้ให้เขาอยู่นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ เลี้ยงไก่แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ผมเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ผมก็บ่ได้บอกว่าเฮ็ดแบบผมแล้วมันจะดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ผมก็ล้อมลงไปครึ่งสระนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะล้อมเอาหมดแหละครับ แต่ว่ามันก็กว้างนะครับ มันก็จะเปลือง สิ้นเปลืองนะครับ ก็เอาแค่นี้พอนะครับ บางเทื่อไก่มันก็ลงมาหากินอาหารในน้ำนะครับ นี่ก็แบ่งคอกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นชุดไก่บ้านนะครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นไก่บ้านพ่อแม่พันธุ์นะครับ พวกนี้เป็นไก่บ้านที่ไว้สำหรับจำหน่ายนะครับ เป็นไก่รุ่นนะครับ เขาเรียกว่าชุดไก่รุ่น ลูกไก่หรือกะไก่ที่เขาสิเอาไปจำหน่ายนะครับ เพราะว่าไก่บ้านนะครับ ถ้าเขาเลี้ยงแบบหัวอาหารอย่างเดียวนะครับ ผมจะให้เป็นความรู้เล็กน้อยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ถ้าเป็นไก่เลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวเนี่ย เขาจะเอาตั้งแต่น้ำหนักโล 2 ขีดขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไก่กินหัวอาหารอย่างเดียวเนี่ย เนื้อเขาจะเหลวนะครับ เนื้อเขาจะบ่แน่นแล้วก็บ่เหลืองนะครับ แต่ถ้าไก่ที่เขาให้กิน เขาเรียกว่ากินอาหาร หัวอาหารแน่ แล้วก็ปล่อยกินข้าวเปลือกนะครับ เขาจะรับตั้งแต่ 8 ขีดนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อค้าของผมนะครับ ที่เขามารับนะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำ ดังนั้น ถ้าเขาเลี้ยงแบบนี้ แต่เขาปล่อยนะครับ ไก่เขาจะ เนื้อมันก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ มันก็จะบ่นิ่มบ่แหลวนะครับ ก็คือตั้งแต่ 8-9 ขีดนี่แม่ค้าพ่อค้าเพิ่นมารับเอาเลยนะครับ แล้วก็บ่เคยมีปัญหาเรื่องว่าเนื้อไก่แหลว ไก่บ่มีเนื้อนะครับ เนื้อบ่เหลืองนะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ